เพลินพาเพลินแมนไปไหมแล้วพาเพลินนอนตอนเนี้ยแล้วคืนเนี้ยแม่จะได้นอนไหมอะนอนนานด้วยนะ
เออนอนนาน
นอนนานแล้วนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวคืนนี้ทำไงอะแม่ไม่ได้นอนอะพาเพลิน นี่ดูนี่ดูท่านผู้ชมดูนะคะนี่ อาซ่าเลย โอ้โหนอนแมนมาก แล้วยังไงเนี่ยคืนนี้แม่กับป๊าก็ไม่ได้นอนแล้วสิเนี่ย ฮะ นิ่งสนิท เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วกูคืนนี้ตาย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 แม่กับป๊าตายอีกแล้ว เปา เปา พาเพลินเอ้ยแม่เตรียมรับสภาพอีกแล้ว ทุ่มหนึ่งเองจะรีบหลับไปไหน หลับทีเดียวสิห้าทุ่มมาค่อยหลับ หลับตอนนี้ต้องมาตื่นให้แม่มาป่วนแม่ตอนห้าทุ่มอีก ฮะเออจะรีบหลับไปไหน ฮะ รีบหลับไปไหน รีบหลับไปไหนเออเพิ่ง นอนทีเดียวเลยห้าทุ่มทีเดียวเลย อืม เดี๋ยวมาดีดอีกนะ ไหนโอเคเปล่า หาที่นอนตรงนี้อ่าเอานอนนอนนอน คนสวยเข้าไปนอนหรือยัง คน <laughs> สวยแป๊ก คนสวยออกมาจากบล็อกเหรอ อ้าว ฮะ คนสวยมานั่งหน้าแป้นร้านทำอะไร นอนตรงนี้เหรอ ชอบนอนแถวนี้ใช่ไหม เหมือนพี่แพนเลยพี่แพนก็ชอบนอนแถวนี้ อ่ะอ่ะงั้นหนูนอนปะแม่ไปทำงานแป๊บหนึ่งนะแล้วหนูก็นอนยาวไปเลยนะไม่ต้องป่วนแม่นะ
มันเริ่มอีกแล้ว สามทุ่มครึ่ง จะสามจะสี่ทุ่ม เริ่มแล้ววันนี้เริ่มเร็วหน่อยไม่ได้เริ่มดึกเหมือนตอนเมื่อวานนี้
พาเพลิน พาเพลิน อืมเออเออ อ่ะนอนไปงั้นน่ะ มาแล้ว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  มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอบอกว่าไม่ต้องคึกไงไม่ต้องคึกแบบเมื่อคืนไง ฮะ ฮะนมแพะดีดอีกแล้วเหรอ นมแพะดีดอีกแล้วเหรอ ฮะนมแพะดีดอีกแล้วเหรอ ดีดอีกแล้วเหรอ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 ฮะ เดี๋ยวแม่จะไปล้างเล็บแล้วเพราะว่าหนูชอบกัดเดี๋ยวสีทาเล็บแม่เข้าหนูเข้าปากหนู เงียบ เงียบ ฟันแหลมแหลมเนี่ยฟันคมคมเนี่ยแขวเนี่ยแขวแขวเจ้าเนี่ยสิคมหลายเด้อฮะแขวเจ้าเนี่ยสิคมหลายเด้อ ฮะ หน้าป้าแหกไปแล้วเป็นเส้นคาดตรงกลางจมูกเลยอืม อืม ฮะ แขวเนี่ยนอนได้แล้วนะนอนได้แล้วขอร้อง please นะ please แม่เนี่ยเริ่มแพ้อากาศอีกแล้วเพราะว่าพักผ่อนไม่เต็มที่ โอ๊ยเจ็บ พอ อ่ะไปนอนนะ นะแม่นอนแล้วนะพาเพลินนอนตรงนี้นะเข้าใจเข้าใจไหม เข้าใจไหมเข้าใจไหม ไอ้ตูดมึก ไอ้ตูดมึกพี่แพนเขายังไม่ซนขนาดนี้เลยนะตอนเด็กๆอ่ะฮะ หืม อือหือไม่สุดติ่งกระดิ่งหมาเลยสุดติ่งกระดิ่งหมา สุดติ่งกระดิ่งหมาเลยอือหือ พาเพลิน พาเพลินแม่เจ็บแล้วโอ๊ยโอ๊ยนิ้วขาดขาดโอ๊ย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  โอ๊ย ป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
อะไร
โอ๊ย ไปเลยไปหาป้าไปนู่นป้าเรียกแล้วไปหาป้าไป ไปหาป้าป้ามาแล้วไปโอ้โห
จะกระโดดทำไมฮะ
โอ้โห
กระโดดทำไมฮะ
โอ้โห
โดดทำไมอ่ายืนยืนก่อนยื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 น
เอ้ย
ยืนยืนยืน ยืนยืนยืน
ไม่เลยแล้วเขาจะเล่นแล้วไปป้าไปอาบน้ำไปเออ ไปแล้วให้ป้าไปอาบน้ำไปทำตัวให้สะอาด ไป โอ้โหมันแก่นมากลูกสาวกำนันยิ่งกว่าแพนด้าอีก โอ้โห
ง่ายง่ายกว่าไหม
ใช่แพนด้าเลี้ยงง่ายกว่าเยอะเลยไม่กวนแม่ขนาดนี้
คูณสองเลย
อันเนี้ยแพนด้าคูณสองอ่ะ
โอ้เดี๋ยวมัน กลับกลางเลยสภาพ
ใช่แน่นอนไม่ต้องห่วงเตรียมไว้เลยเมื่อคืนนี้มันดีดอีกเนี่ย เนี่ยนมแพะมันดีดอีกแล้วเนี่ย
นะ อะไร
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
เป็นแมวเหรอฮะ เป็นแมวหรือเป็นหมาเนี่ย เอาเอาดูดูดู
ล้มเหรอ หงายท้องเลยเหรอลูก อากาศกัดกัดกัด
เดินผ่านเลย
โอ๊ยโอ๊ยมามาทางนี้แล้ว เอาไปมาทางนี้แล้วเอาไปนอนได้แล้วไปนอนได้แล้วพอแล้วพอแม่เจ็บโอ๊ะโอ๊ะ